นักข่าวไทย พี บี เอส ประจำศูนย์ข่าวภาคอีสานครับได้ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็พูดคุยกับชาวสวนชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งหลายคนทีเดียวที่เขาประสบปัญหานะครับอย่างคุณพี่ผู้หญิงท่านเมื่อสักครู่นี้เขาปกติเขารับจ้างกรีดยางก็พื้นที่ใหญ่ครับสิบสี่ไร่ก็กรีดยางปรากฏว่าเดือนกว่าแล้วกรีดยางไม่ได้ขาดกรีดยางไม่ได้ก็คือขาดรายได้นะครับคุณผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยมันมีกติกาในพื้นที่ครับถ้าเป็นพื้นที่ที่ทหารห้ามเข้าอยู่ในเขตพื้นที่ทหารเนี่ย เข้าไม่ได้เลย เข้าไปไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นพื้นที่ติดจุดของทหารเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้ ตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้า ทีนี้ถามว่าเข้าไปได้แล้วมันดีไหมชาวบ้านหรือว่าชาวสวนที่เขารับจ้างเนี่ยเขาก็ยังกังวลเรื่องของการยิงปะทะคือเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีโป้งป้างขึ้นมาอีกถ้ามียิงกันก็จะหนีไม่ทันเพราะว่ามันอยู่ลึกนะครับ ไม่หวังว่าจะได้เข้าไปกรีดยางแล้วเพราะว่าเขาคิดว่ายังไงมันก็คงยังไม่สงบ นี่คือประเด็นคำถามที่เราเปิดไว้ช่วงต้นรายการนะครับว่าทุกอย่างมันต้องขมวดปมไปสู่แนวทางสันติวิธีของวงเจรจาจริงๆนอกจากนั้นครับชาวบ้านเขายังอยากให้รัฐบาลเยียวยาประชาชนตามชายแดนด้วยเพราะว่าตอนนี้รายได้เนี่ยไม่มีแต่ว่าหนี้สินยังเดินหน้านะครับ
ของแม่เอง
ไม่รับจ้างค่ะ รับจ้างเถ้าแก่
โอเค
ค่ะ
สิบสี่ไร่
สิบสี่ ไร่
อืม
ถ้าตีเป็นเดือนก็เดือนก็ประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้า
ตอนนี้มีรายได้
ไม่มีอะไรเลย
ขาดรายได้เลย
ขาดรายได้เลยเป็นเดือนกว่าแล้ว <chuckles>
เขาไม่ให้เข้าไปกรีดหรือยังไงคะ
คือ ถ้าอยู่ติดพื้นที่ทหารนี่เขาไม่ให้เข้ากรีดเลยค่ะ แต่ถ้าไม่อยู่ติดพื้นที่ทหารเขาให้ไปกรีดตอน หกโมงเช้า นี่ถ้ากรีดกลางวันแต่ก็มันก็เราก็เสี่ยง
อืม
เสี่ยงเพราะว่า ถ้าเกิดยิงมาเงี้ยเราก็วิ่ง
อืม
มาไม่ทันเพราะว่า สวนยางอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่แหละ
แล้วเราไปรับจ้างสวนอื่นไหมหรือ
ไม่ค่ะเพราะว่าเขากรีดสวนใครสวนมันค่ะ
อืม อืม
ไม่ไม่ได้รับจ้างใครอีก
สิบสี่ไร่นี่ก็คือเจ้าของสวนก็คือขาดรายได้เหมือนกันกับเรา
เหมือนกันค่ะ
อืม
เหมือนกันเลย
แล้วคิดว่าเราจะได้เข้าไปกรีดง่ายไหมคะ
ยังไม่ง่ายหรอกจ้ะ เพราะว่า มันยังไม่สงบเลยอะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะก็เป็นคนที่กรีดยางเหมือนกันนะคะก็ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงสะท้อนไปเมื่อช่วงต้นรายการนั่นแหละค่ะเขาบอกว่ากรีดยางได้น้อยกว่าปกติมากๆแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่บอกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ก็มีการร้องเรียนเรื่องของต้นยางเสียหายด้วย
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมินความเสียหายปรากฏว่าเสียหายไปสี่ต้นแต่ว่าได้รับการประเมินความเสียหายเพียงแค่หลักหน่วยเองคุณวรชัย
ครับ
ซึ่งก็มีหลายบ้านเลยนะคะที่เป็นอย่างนี้รวมถึงคนที่มีอาชีพกรีดยางด้วยชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเยียวยาของรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยไม่เหมาะสมกับความเสียหายหรือไม่ลองฟังความรู้สึกดูค่ะ
ตั้งแต่สู้รบกันมาเดือนหนึ่งเนี่ยเฮาได้งดกรีดบ่
งดแล้วเนาะ
อ่าเพิ่ง
อพยพเนาะ
อพยพ อันนี้ก็เพิ่งกรีดบ่
ก็เพิ่งกรีดอีกวันนี้
กรีดได้จักมีด
หาหกมีดครับ
อ่าหกมีดอืมได้จักโลมาหั่นน่ะค่ะขายได้จักบาท
ได้เจ็ดพันกว่าเจ็ดพันเจ็ด
เจ็ดพันกว่าบาท อันนี้บอกเป็นเงินก้อนแรกหลังหลังที่เขา
แมน
ยิงกัน
แมน
อืม
ปกติได้แล้วสี่เที่ยวห้าเที่ยว
อืม
นี่กำลังได้เที่ยวแรก
เที่ยวแรกได้หกเจ็ดพัน
<sighs> เมื่อย
อ่าคือเขาก็เหนื่อยไง
อืมถอนหายใจมากเลย ดังเลย
ส่วนคุณผู้หญิงท่านนี้เป็นเอ่อเป็นเจ้าของ
ค่ะ
นะครับ เจ้าของสวนเขาก็ยอมรับว่ายอดมันตกเยอะ คือต้นทุนเนี่ยสูงครับ ค่าจ้างพนักงานอะไรต่างๆ ค่าใช้จ่ายมีแต่รายได้ลดลงชัดเจนมาก ปกติวันหนึ่งต้องได้ยาง ห้าถึงหก ตันนะครับ แต่ว่าพอมีปัญหาชายแดนยอดตกเยอะครับ เป็นทุกรายด้วย ไม่ใช่แค่สวนเดียว ไม่ใช่แค่แหล่งรับซื้อเดียว ส่วนใหญ่ปัญหาที่พบคือเข้าไปกรีดไม่ได้ครับ ถ้าเข้าได้ก็เข้าได้น้อย แล้วช่วงนี้มีฝนตกอีก ฝนตกนี่กรีดยางไม่ได้ นะครับ เขาประเมินว่ากรีดยางได้แค่ประมาณ สามในสิบ ส่วนจากสถานการณ์ปกติเท่านั้นเองครับ
เดือนหนึ่งที่ผ่านมาครบหนึ่งเดือนพอดีเป็นยังไงบ้างพี่
ยอดหายไปเยอะมากค่ะ ก็คือร้านอ่ะก็แบกรับต้นทุนค่อนข้างสูงเพราะว่าไหนจะค่าแรงพนักงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คือค่าใช้จ่ายอ่ะยังมีอยู่แต่ว่ารายได้เราก็ลดลงอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
จากเดิมเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์สู้รบเนี่ยได้วันละกี่ตันพี่
ก็วันหนึ่งก็ ห้าหกตันแล้วแต่คือเพราะว่ามันมียางแถวเนี้ยคือลูกค้าเยอะยางก็จะเข้าเยอะด้วยค่ะ
อืม
แต่หลังจากที่ว่ามีมีมีปัญหาเนี่ยค่ะยิงกันอะไรก็ยอดก็คือตกลงไปมากค่ะใช่เป็นทุกลานค่ะ
อืม เป็นทุกราย
ใช่ค่ะ
เกษตรกรก็คือเขาไม่ไม่สามารถที่จะเข้าไปกรีดได้
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งก็คือเข้าไปกรีดไม่ได้
อืม
บางบางส่วนคือเข้าได้แต่ได้ครึ่งนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็บวกกับสภาพอากาศบางทีฝนตกด้วยค่ะมันก็หลายๆอย่างรวมๆกันนะคะใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเกษตรกรนี่เริ่ม
ก็เริ่มขยับได้นิดนึงแต่ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หนูว่าได้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
สามสิบ
อ่าคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายครับ ปัญหาที่อีกปัญหาหนึ่งที่พบคือ
อืม
ในช่วงของการปะทะเนี่ย จะเป็นกระสุนปืนใหญ่จะเป็นจรวดอะไรก็ตามบางทีตกเข้าไปในสวน ต้นยางเสียหาย
ค่ะ
นะครับคือกว่าจะปลูกได้กว่าจะพร้อมกรีดปรากฏเจอเข้าไปบึ้มเดียวเสียหายแบบนี้ก็มีเยอะครับ
อืม
แล้วในช่วงของฤดูฝนฝนตกแบบนี้เนี่ยปัญหาการกรีดยางไม่ได้มันก็มีนะครับมีชาวบ้านหลายคนที่เขาส่งเอกสารขอเยียวยาไปแล้วเบื้องต้นคือบางคนผมฟังจากการพูดคุยสื่อสารเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าอยากให้รัฐช่วยเหลือมากกว่านี้นะครับคำพูดอาจจะเป็นเรื่องของการเยียวยาแต่ว่านัยยะที่ซ่อนอยู่ลองฟังจากชาวบ้านในพื้นที่ครับ
แต่ว่ายังเข้าพื้นที่ทำการเกษตรไม่ได้
ค่ะ
พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เป็นอะไรบ้าง
ส่วนมากถ้าจะเป็นยาง แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นมันสำปะหลัง แล้วก็ปลูกพืชทั่วไป
ค่ะ ยางที่กระทบหนักก็คือกรีดไม่ได้
ใช่ค่ะ บางบางสวนก็จะอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์เนาะก็จะหลายต้นอยู่
อืม
คือมันโดนสะเก็ดระเบิดบ้าง แล้วก็กิ่งไม้มันหัก แล้วก็ยางน้ำยางไม่ออกเนี่ยค่ะ
ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอลงพื้นที่สำรวจหรือยัง
ก็ได้แต่ส่งเอกสารไปเบื้องต้นก่อนค่ะ ก็รอทางเจ้าหน้าที่เกษตรเข้ามาสำรวจอีกทีหนึ่งค่ะ
แนวทางสำรวจที่เขาจะจ่ายนี่เขาจะจ่ายยังไงถ้าตีเป็นไร่หรือว่าเป็นคำนวณเป็น
อ่าถ้าจะเป็นต้นยางให้ให้รวมเป็นต้นมาก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็มาเอาเอาต้นมารวมเป็นเป็นตีเป็นราคาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนมันก็หนึ่งหลุมก็จะเป็นวัดความกว้างความยาว
อืม
มันข้าว
อืมถ้ายางพาราถ้าไม่ไม่เสียหายทั้งไร่เนี่ยเขาคิดต้นเท่าไหร่
ต้นมันอ่าเจ็ดสิบ
ยางพาราต้นละเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ค่ะ
อืมจ่ายให้ต้นละเจ็ดสิบบาท
ค่ะ